แสงหน่อยแสงหน่อยแสงหน่อย ก็คนมันมีความสุขอะค่ะลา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 เฮ้ จ้าปะจ้าจริงจ้าเฮ้จ้าปะจ้าจริงจ้าเฮ้เฮ้จ้าปะจ้าจริงจ้าเฮ้รักนะชึกชึกหัวใจมันเต้นตึกตึกอ้า รักนะชึกชึกก็แค่อยากโทรมาหาเย้เย้เข้าใจปะ คนมันมีความสุขพรุ่งนี้กินเลี้ยงพรุ่งนี้กินพรุ่งนี้กินเลี้ยงพรุ่งนี้กินเฮ้เฮ้ เฮ้ย ฉันรู้สึกดีมาก เย้เพราะพรุ่งนี้ฉันจะได้กินเลี้ยง เห็นไหมขนาดตุ๊กตายังมีความสุขเลยค่ะ แล้วอะไรจะไม่มีความสุข ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอก ไปกินหมูกระทะด้วยกันไหม กินอย่างอื่นก็ยังได้ ไปกินคนเดียวถึงไหนนะ เงินไม่มี คนมันมีความสุข อย่ามาเศร้าอยู่เลย คนมันมีความสุข อย่ามาเศร้าอยู่เลยอ้าวสอยดาวอ้าวสอยดาวฮูเล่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 เฮ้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  คนมันมีความสุขอะค่ะ